ยายตุนสงสัยน้าแตว่าทำไมรู้ดีจัง ทั้งๆที่ไม่เคยเล่าเหตุการณ์อะไรให้น้าแตฟังเลย วันที่น้าแตนั่งไลฟ์สด รู้ว่าน้องหาย ไปบนเขารู้ว่ามีขวดน้ำตั้งอยู่ หลายอย่างที่น้าแตไลฟ์เจ้าหน้าที่ก็สงสัยไปด้วยเหมือนกัน เหตุนี้ไงถึงทำให้คนในครอบครัวต่างคนต่างดิ้นเอาตัวรอด เพราะเจ้าหน้าที่ฟันธงมาคนในครอบครัวเท่านั้น ที่เข้าใกล้น้องได้ แล้วบอกว่าเป็นญาติเท่านั้น ตัดออกทีละคนละคน แต่ตอนนั้นก็สงสัยนะแต่นะ มันก็น่าสงสัยนะ นั่งไลฟ์พูด เออ ทั้งๆที่ยายตุนเนี่ยบอกว่าไม่เคยเล่าให้น้าแตฟังเลย เคยเล่าให้แต่ฟังแต่เป็นแต่คนขายน้ำ ไปฟังเหตุการณ์นะคะว่านี่แหละชนวนที่ทำให้ญาติพี่น้อง นะคะ พุ่งเป้าไปที่ลุงพล เพราะต่างคนต่างเอาตัวรอด ทั้งๆที่บางที อาจจะไม่ใช่ทุกคน เพราะตอนน้องหายทุกคนไม่ได้อยู่บ้าน แล้วทำไมพุ่งเป้าไปให้กันและกัน เพราะข่าวและนะคะ การเสนอข่าวทำให้ทุกคนพุ่งเป้าไปหากัน และ ไทม์ไลน์ต่างๆ หรือการพูดผิดนิดๆหน่อยๆ ก็สงสัยกันได้ ไปฟังในคลิปนี้เลยนะคะว่าเขาสงสัยนะแต่จริงนะ เจ้าหน้าที่ตำรวจและกระทั่งคุณยายด้วยค่ะ
คดีความล่าสุดเมื่อกี้ที่เราเกริ่นไปจำได้ใช่ไหมฮะคือทางด้านของคุณยายตุลคุณยายตุลที่มาร่วมงานบุญเนี่ยแล้วเป็นคนที่เจอรองเท้าของน้องชมพู่ตำรวจไปสอบปากคำครับคุณผู้ชมฮะโดยถามว่าตำรวจไปสอบปากคำเพราะอะไรแล้วลุงพลตอนเจอยายตุลเนี่ยก็บอกยายตุล
ใช่ค่ะ อืม
ขอมาคุยหน่อยที่บ้านคืออยากคุยด้วยว่าเป็นยังไง คือไม่ได้กลัวหรือกังวลอะไรนะฮะแต่แค่เป็นห่วงว่าทำไมยายตุลโดนสอบปากคำนานเหมือนกันคุณผู้ชมฮะยายตุลเนี่ยวันนี้ก็เลยไปหาลุงพลครับคุณผู้ชมฮะที่บ้านนะฮะเป็นความคืบหน้าของคดีโดยเบื้องต้นนี่ไปนั่งคุยกันเลยลุงพลก็ถามเหมือนกันยายตุลก็เล่าให้ฟังบอกเนี่ยยายก็โดนสอบเหมือนกันนะนานมากเพราะนอกจากตอนแรกที่เจอรองเท้าโดนสอบแล้วปรากฏว่าคือยายเนี่ยดันไปพูดบอกว่าก่อนหน้านี้เคยไปเจอกับคนชื่อแต่ไปคุยกับคนชื่อแต่คุณผู้ชมฮะแล้วมันไป
นี่ ค่ะ
เกิดคำถามกับตำรวจที่เขาคลี่คลายคดีน้องชมพู่ว่าแต่เนี่ยคือแต่ไหน
อา
ตอนนั้นเนี่ยสื่อไปรายงานเรื่องคลิปของน้าแต่น้าแต่ก็คือน้าน้องชมพู่
อืม
คุณผู้ชมจำคลิปได้ไหมเอ่ยเปิดคลิปขึ้นมาให้ดูหน่อยก็ได้ ตอนนั้นเนี่ยน้าแต่เนี่ยโดนสังคมตั้งข้อสังเกตเยอะเป็นน้าของน้องชมพู่แล้วอัดคลิปตอนนั้นยังไม่เจอศพน้องแต่น้าแต่พูดเหมือนรู้เหตุการณ์ว่าเจอน้องแล้ว
ค่ะ
เจอรองเท้าแล้วอะไรต่างๆทั้งที่ตอนนั้นชุดเจอรองเท้าเนี่ยยังไม่ลงมาจากเขา
อืม ใช่ค่ะ
ประเด็นคือทางด้านของยายตุ่น
ยายตุ่น
เป็นคนที่เอ่ยชื่อแต่ ตำรวจก็เลยไปหายายตุ่นฮะ
อืม
แล้วก็ถามยายตุ่นคุณผู้ชมฮะในทำนองที่บอกยายตุ่นเอาจริงๆยายตุ่นกับน้าแต่รู้จักกันหรือเปล่า แล้วเหมือนกับว่าคุณกำลัง คือตอนที่คุณไปเจอรองเท้าศพเด็กเนี่ยนะฮะเจอรองเท้าเด็กเนี่ยคุณได้มาบอกกับน้าแต่หรือเปล่าทำไมน้าแต่เขาถึงรู้เรื่องราวก่อน ปรากฏยายตุ่นวันนี้ยอมรับนะฮะไม่เคยบอกน้าแต่เลยแล้วตำรวจเขาสงสัยคลิปน้าแต่เนี่ยแหละฮะว่าทำไมน้าแต่รู้ทุกเรื่องตำรวจก็เลยมาหายายตุ่นฮะแล้วสอบเป็นเวลานานเราก็ถามยายตุ่นอีกบอกยายตุ่นแล้วแต่ที่ยายตุ่นว่าเนี่ยที่ยายไปเล่าให้ฟังเนี่ยไอ้เรื่องที่ว่าเจอรองเท้าเนี่ยนะเจอรายละเอียดเนี่ยบนเขาเนี่ยคือแต่ไหนปรากฏยายตุ่นแกบอกนู่นแต่ขายน้ำคุณผู้ชมจำได้ไหมมันมีลุงแต่อีกคนหนึ่งซึ่งเป็นคนขายน้ำในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาวันที่น้องชมพู่หายยายบอกยายเล่าให้ลุงแต่ฟังไม่ได้เล่าให้น้าแต่ฟังพอคลิปน้าแต่มันแพร่ออกมาตำรวจเลยสงสัยไงฮะว่าน้าแต่รู้ได้ยังไงเลยต้องมาถามทางด้านยายตุ่นฟังเสียงยายตุ่นหน่อยนะฮะนี่บรรยากาศที่คุยกับลุงพลด้วย
อืม ค่ะ อ๋อ ลุงแต อืม
สอง อย่าย่านแน่นอนว่าตามความจริงแล้วก็จบ
แล้วก็มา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 ปีแรกที่คนนี้ได้นะคนเดียวที่ว่าว่าอันป้าโทรมาหาไอ้กระเตนะมันมันมันคนละกระเต ไอ้ที่ที่ชื่อเตนะมันคนละกระเตเตโบราณโบราณร้านขายของไง
ว่า ตัวโทรมากันแต่มันบ่แม่นแต่นะแต่นะบ่ฮู้
นั่นแหละ
บ่ได้รู้จักกับเขาเด้
ตาเตที่ว่ารู้จักกับอันคนที่ว่าเป็นญาติของไอ้
ตั้งแต่
คุณผู้ชมฮะแล้วประเด็นที่ตำรวจสอบปากคำคุณยายตุ่นเนี่ยนะฮะนั่นก็คือถามเรื่องแต่
อืม
เพราะคิดว่ายายตุ่นรู้จักน้าแต่แต่ยายตุ่นก็ยืนยันเนี่ยนะว่าไม่รู้จักกับน้าแต่เลย
ค่ะ
ตำรวจถามก็คือเจอรองเท้าเนี่ยได้บอกใครบ้างซึ่งยายตุ่นก็บอกคนที่คุยด้วยก็คือลุงแต่คนขายน้ำและที่สำคัญก็คือตำรวจก็ถามว่าแจ้งนายนรินทร์ก็คือน้าแต่เนี่ยหรือเปล่าทำไมน้าแต่ถึงรู้ก่อนถูกไหมฮะ
ลุงแต แต่ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเอาแหละเดี๋ยวตำรวจจะไปขยายผลยังไงอันนี้ก็สุดแล้วแต่ตำรวจแล้วเนี่ยนะฮะขณะเดียวกันเนี่ยก็ถามความเห็นทางด้านของยายตุ่นเกี่ยวกับน้าแต่ก็คือนายนรินทร์เรื่องที่ว่าทำไมน้าแต่ถึงรู้ก่อน ว่าชมพู่อยู่บนเขาทั้งที่ตัวยายเนี่ยยังไม่ได้ลงมาเลยหรือยังไม่ได้บอกใครซึ่งยายก็ตอบยายก็ไม่รู้จริงๆเรื่องนี้แต่ตำรวจถามยายก็ต้องพูดตามความเป็นจริง
ค่ะ อืม
ผมก็เลยพยายามสรุปนะฮะก่อนหน้านี้เรื่องคลิปน้าแต่เนี่ยแหละที่ตำรวจเขาก็กำลังแกะรอยกันอยู่เนี่ยนะฮะทำไมน้าแต่ถึงรู้ก่อนชาวบ้านเขาถูกไหมฮะ คลิปน้าแต่ฮะซึ่งจากการตรวจสอบและก่อนหน้านี้ก็ต้องยืนยันเนี่ยนะฮะเพราะน้าแต่ก็เคยชี้แจงเรื่องที่แกอัดคลิปและแกไลฟ์สดเนี่ยนะฮะ
อืม
เบื้องต้นเนี่ยคำพูดที่สังคมสงสัยเรื่องน้าแตทำไมรู้ก่อน
อืม
อย่างเรื่องเจอรองเท้าเจอขวดน้ำจุดที่น้องอยู่บนเขาน้าแตก็เคยชี้แจงว่า
สันนิษฐานเรื่องนั้นด้วยตัวเองค่ะเพราะพอป้าตุ่นลงมาบอกชาวบ้านว่าเจอรองเท้าน้องตัวของน้องเองก็น่าจะอยู่ข้างบนเหมือนกันก็คือบนภูเขา อีกหนึ่งเรื่องตอนที่ณแตไลฟ์แล้วบอกว่าระยะทางที่เจอรองเท้ามันอยู่ห่างจากบ้านประมาณ สามถึงห้า กิโลเมตรทั้งที่ป้าตุ่นเนี่ยให้สัมภาษณ์เราป้าตุ่นบอกว่าไม่เคยบอกใครว่ารองเท้าอยู่ไกลจากหมู่บ้านเท่าไหร่เพราะว่าป้าตุ่นเองแกไม่ใช่คนกกอกนะคะถามณแตว่ารู้ได้ยังไงณแตบอกว่าผมก็คาดการณ์ก็หมู่บ้านผมมีลักษณะเนี่ยมีภูเขาล้อมรอบเป็นแอ่งกระทะไอ้คำพูดว่าภูเขาล้อมรอบผมก็เข้าใจเองแล้วระยะทางผมก็กะเอง
นี่เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ตำรวจจึงพุ่งเป้าแล้วกำลังขยายผลอยู่ส่วนที่ว่าเป้าจะไปหาใคร
ค่ะ
เก้าสิบหก วันรอตำรวจ
สรุปนะคะก็คือการเสนอข่าวหรือไทม์ไลน์ที่นักข่าวไปเจาะทำให้คนในครอบครัวและเจ้าหน้าที่พุ่งเป้าไปที่คนในครอบครัวญาติพี่น้องเท่านั้นสุดท้ายทุกคนจึงมาที่ลุงพลไงคะ นะคะทั้งๆที่ลุงพลไม่เกี่ยวเลยค่ะลุงพลไม่ได้อยู่ตอนน้องหายไทม์ไลน์ลุงชัดเจนแล้วการที่บอกว่า จะห้ามไม่ให้ใครไปเป็นพยานหรือจะไม่ให้ใครไปเป็นพยานมันห้ามไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่าทุกคนนะคะไทม์ไลน์ตัวเองก็ต้องชี้แจงตัวเองนะคะเพราะตัวเองก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเหมือนกันทุกคนค่ะอะไรไม่แน่ไม่นอนนะคะอะไรไม่แน่ไม่นอน ผู้ร้ายตีเนียนก็มีเยอะแยะไปค่ะตัวเองเป็นผู้ร้ายเองตีเนียนมีเยอะแยะไปนะคะและผู้ร้ายคือใครหรือน้องเดินไปเสียชีวิตเอง แล้วไปจัดฉากเพื่อผลประโยชน์อะไรอีกก็ได้เบี่ยงเบนอีกก็ได้มันมีอะไรหลายอย่างเลยค่ะนะคะในคดีนี้มีชนวน แรงจูงใจเกิดจากอะไรแต่ที่แน่ๆลุงพลไม่มีแรงจูงใจเพราะลุงพลไม่เคยทะเลาะกับน้องและคนในครอบครัวเนี่ยมีใครทำน้องไหมเจตนาไหมนางเชื่อว่าไม่มีใครเจตนาทำหรอกแต่ถ้านะคะมีคนทำแล้วโดยไม่เจตนาหรือมีใครมาทำหรือมีใครมาจับน้องไปแล้วไปปล่อยให้เสียชีวิตแล้วเอาไปจัดฉากอันนี้ไม่แน่เราก็แค่ได้คาดเดาไปนะคะแต่ที่แน่ๆทุกคนเคยตกเป็นผู้ต้องสงสัยของเจ้าหน้าที่ตำรวจและทุกคนก็ดิ้นรนเอาตัวรอดมีแค่ลุงพลป้าแตนที่ไม่เคยโยนความผิดให้คนในครอบครัวหรือแม้แต่เพื่อนบ้าน นี่คือความจริงสำหรับคลิปนี้นะคะนางไปก่อนนะคะหากชื่นชอบหากฝากกดแชร์กดไลค์คลิปให้นางด้วยนะคะขอบคุณที่รับชมและติดตามให้กำลังแรงใจค่ะขอให้ฟ้ามีตาขอให้จับผู้ร้ายตัวจริงได้ภายในเร็ววันสาธุสาธุสาธุค่ะ
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees.
No stranger to pain. It's never ending.
มาค่ะพี่น้อง พริกสดนะคะพริกแบบพริกดิบๆอะพริกยังไม่แดงอะแต่บอกเลยว่าเผ็ดมาก
It's only
วันนี้เรามา
something I can't forget.
ตำกุ้งค่ะ บอกเลยว่าแซ่บอีหลี
My heart won't let it rest,
แซ่บมากนัวมากนะคะแซ่บ
but you keep on forgiving.
แซ่บนัว แต่กุ้งกิโลนะคะกุ้งนี่คือกุ้งสะเดิดนะคะก็คือลวกบ้างไม่ลวกบ้างนะคะ
Admit that I'm afraid.
นะคะสะเดิดนะคะ แต่แซ่บ
If I let go of this pain,
แซ่บ นะคะ สดจากทะเลนี่ไข่เค็มข้าวค่ะ
am I complicitly betrayed?
แค่นี้แหละวันนี้นะคะ ผักก็มีแต่ไม่เอามานะคะเพราะกินผักทุกเช้าแล้ว
There's no air left to breathe.
กินผัก เยอะแล้ววันนี้ขอกินอย่างเพียวๆอย่างนี้เลยค่ะแซ่บหลายมา
I'm drowning.
มากินกัน จ้าสวัสดีค่ะนะคะแซ่บอีกแล้วพี่น้องแซ่บอีหลีเด้อ
Vultures are circling me
เผ็ดอีหลีกุ้งเป็นกิโลจ้ะน่าจะ
around it. I need to find, I know
กุ้งเป็นกิโลเลยนะคะเผ็ดแซ่บแซ่บนัว
it's just so hard to let it go.
อีหลีเด้อจ้ะ
Shine a light. I